สวัสดีค่ะ พบกับรายการ TNN Golf Club นะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะโปรพีทเรามีอะไรแนะนำกับท่านผู้ชมบ้างคะ
ครับวันนี้ก็จะเป็นท่าที่ทำให้หัวไหล่ของเราแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็เป็นกล้ามเนื้อส่วนหน้าอกด้วยนะครับสำหรับท่านนักกอล์ฟที่ไม่สามารถที่จะหมุนไหล่ได้มากนะครับท่านี้ช่วยได้ครับ
ถ้างั้นเราไปชมกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงค่ะ
ครับ ครับวันนี้นะครับผมจะให้ท่าออกกำลังกายที่เกี่ยวกับหัวไหล่แล้วก็หน้าอกนะครับจะเป็นการออกกำลังกายที่จะทำให้หัวไหล่แล้วก็หน้าอกของท่านแข็งแรงขึ้นนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยท่านนักกอล์ฟสามารถที่จะเอากล้ามเนื้อนะครับเวลาที่เราออกกำลังกายใช่ไหมครับเวลาที่มันโดนกล้ามเนื้อส่วนไหนนะครับให้ท่านนักกอล์ฟเอาตรงกล้ามเนื้อส่วนนั้นนะครับเอามาใช้เกี่ยวกับสวิงของเราได้นะครับตรงนี้มันจะช่วยเพิ่มในการหมุนของหัวไหล่ทั้งสองข้างได้ดียิ่งขึ้นนะครับและอีกอย่างคือพอกล้ามเนื้อที่หัวไหล่แข็งแรงขึ้นใช่ไหมครับจะลดอาการบาดเจ็บของท่านนักกอล์ฟได้ด้วยนะครับท่านี้นะครับ ให้ท่านนักกอล์ฟเซตท่า push up หรือว่าวิดพื้นนะครับต่อไปนะครับให้ท่านนักกอล์ฟวิดพื้นเลย ขึ้น นะครับในขณะที่นักกอล์ฟขึ้นใช่ไหมครับให้ท่านนักกอล์ฟยกแขนและบิดตัวไปด้านหลังให้ให้สุด นะครับ แล้วเปลี่ยนข้าง ทำไปเรื่อยนะครับ ทำข้างละประมาณสิบครั้งนะครับ ในขณะที่เราวิดพื้นใช่ไหมครับมันจะได้ความแข็งแรงที่หัวไหล่หน้าอกนะครับรวมถึงกล้ามเนื้อที่ไตรเซปด้วยก็คือหลังแขนนะครับแต่ในขณะที่นักกอล์ฟยกแขนขึ้นแล้วปิดตัวนะครับ เราจะเพิ่มความยืดหยุ่นที่ ท้องด้านข้างหรือว่า oblique ด้วยนะครับ โอเค คราวนี้พอท่านนักกอล์ฟมีกล้ามเนื้อด้านข้างนะครับที่มีความยืดหยุ่นแล้วใช่ไหมครับต่อไปเวลาที่ท่านนักกอล์ฟ backswing หรือว่า downswing นะครับท่านนักกอล์ฟจะสามารถที่จะ เพิ่มความเคลื่อนที่ของมันได้นะครับได้มากขึ้นนะครับพอท่านมีประสิทธิภาพในการเคลื่อนที่ของลำตัวช่วงบนได้ดีขึ้นแล้วนะครับท่านนักกอล์ฟจะตีดีขึ้นแล้วก็ตีไกลขึ้นแน่นอนครับ
และสำหรับวันนี้อุ่มกับโอพีก็ต้องลาไปก่อน พบกับรายการ TNN Golf Club ได้ใหม่ทางช่อง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ แห่งนี้ค่ะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ